<laughs> เด็กสิบแปดวันจ้า หลังจากฟังเสียงหมาหอนแล้ว เราก็มาดูเด็กสิบแปดวันแค่ น้องไอวี่ครับผม คนนี้เป็นเด็กผู้ชายครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ คนนี้เป็นผู้หญิง น้องแอนนี่ค่ะ ใกล้จะโตตัวใหญ่กว่าแม่แล้วค่ะ คนนี้ก็ผู้หญิงฝาแฝดนะคะเนี่ย น้องเอมมี่ โอ้ย ใหญ่กว่าแม่แล้วตัวใหญ่กว่าแม่แล้ว พ่อสีขาว พี่น้องค่ะ พ่อสีขาวแม่สีขาวเลยค่ะ นี่แม่ นี่แม่เนาะค่ะ เอิญขวัญนี่เป็นแม่ คนนั่นจอนนี่ค่ะ เป็นพอมีพวงหางสีดำ ลูกออกมาเป็นจังใดคือดำจังสี่ค่ะนี่ฝาแฝด ดำดำแล้วก็ลูกไส้หลา ลูกไส้หลามีพวงหาง คือพอค่ะนี่ นี่ค่ะ น่ารักบ่คะพี่น้อง ขอกำลังใจโดยการฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์แน่ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ใช่ไหมคะ <laughs> สวัสดีครับ